ขอขอบคุณการออกแบบลายโดย พี่ปอน ช่อง White Choco Cat ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทาง Facebook ด้วยนะคะ สวัสดีผู้ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ วันนี้ไมค์ลงมาข้างล่างบ้านนะคะ ลงมาเก็บเปลือกหอยไปไว้ทำจานสีนะคะ มาเก็บเปลือกหอยไว้ทำจานผสมสี ผู้ช่วยเยอะเลยค่ะ ผู้ช่วย ตามลงมาหมดเลย สำหรับ อ่า คนที่เพ้นงานด้วยพู่กันเนี่ยนะคะ จานสีก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะ อันนี้เราเอาไปล้าง คุณใหญ่ครับ คุณใหญ่ก็มาเหรอครับ คุณใหญ่ก็ลงมาช่วยมะ ฮะ ผู้ช่วยเต็มค่ะ ดีใจ ดีใจเวลาแม่พาออกมาเดินเล่นหรือพามาทำอะไรเนี่ยค่ะ
สำหรับ คนที่เพ้นงานด้วยสี <coughs> สีที่เป็นน้ำนะคะ จานสีจะเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ไม่ผสมสี เอ่อ ไม่ใช้สีอะคริลิกนะคะ อะคริลิกสำหรับเพ้นผ้า แล้วก็สีอะคริลิกเป็นสีที่มีลักษณะเฉพาะก็คือเขาจะแห้งไวมาก แห้งไว การใช้พู่กันก็จะเปลืองมากๆเลยนะคะ จานสีเราสามารถทำ <laughs> จานสีที่ทิ้งได้เลยนะคะ เวลาที่ อ่า ทิ้ง เราก็ลอก ลอกเอาสีอะคริลิกออก ก็คือว่าสีอะคริลิกเวลาแห้งมันก็ลอกออกจากจานสีได้เลย อันนี้มีวัตถุดิบพร้อม จานสี คุณเก้าล้าน ผู้ช่วยคุณเก้าล้าน โอ้โห นอนเลย นอนใน อ่า ดินทรายทะเลเลยอ่ะ ชอบชอบเวลาแม่มาข้างล่าง พื้นที่เล่นของเรามีไม่มาก สนุกสนานกันใหญ่ เวลามาข้างล่างนี่ต้องค่อยๆเดินระวังนะคะ เพราะว่าเท้าเนี่ย หอย หอยหนาม เจาะทะลุ พื้นรองเท้าเลยนะคะ บางครั้งจะ ตื่นเต้นเป็นพิเศษ
คุณจันทองจะเป็นแมวที่น่ารักแล้วก็เรียบร้อยนะคะ ว้าว หาวคำใหญ่จัง <laughs> อ้อนแม่ ลงมาไหม ลงมาไหมคะ ว้า
หลังจากได้จานสีแล้วนะคะ ก็มาถึงขั้นตอน หลังจากที่เรา เขียนแบบลงในกระเป๋าผ้าและก็ลงลายที่ท่านผู้ชมเห็น เอฟ ซี เห็นนี่ก็คือลายที่เจ็ดนะคะ แต่ว่าภาพและก็มุมมองที่เห็นเนี่ย เป็นกล้องหน้าของ Samsung เอ เจ็ดสอง นะคะ ดังนั้น เอฟ ซี ไม่ต้องสนใจ เพราะว่าไม้ไม่ได้ถนัดซ้าย ไม้จะถนัดขวานะ กล้องหน้าก็จะมองอีกมุมหนึ่งเนาะ แต่ว่าไม้จะอธิบายให้ เอฟ ซี สำหรับท่านที่ สามารถรับฟังได้อย่างเดียวฟังนะคะว่า ลายกระเป๋าเป็นแบบไหนนะคะ ลายกระเป๋าก็ ด้าน ด้านซ้ายมือของไม้นะคะ ด้านซ้ายมือเนี่ย ของผู้วาดนะคะ ก็จะเป็นรูปน้องแมวหน้าตาร้ายๆหน่อยนะคะ กำลังคาบปลาอยู่นะคะ แล้วก็ก็จะมีน้องอีกตัวอยู่ด้านบน เป็นตัวเล็กนะคะ แล้วก็ส่วนด้านด้านขวามือของผู้วาดเนี่ย ก็จะเป็นน้องแมวน่ารักน่ารักที่กำลังกินไอศครีมอยู่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็น แมวลายเสือแมวลายสลิดนะคะ แบบ หน้าตาเจ้าเล่ห์อยากจะแย่งไอไอศครีมน้องนะคะ นี่คือ อ่า ลายที่เจ็ด ส่วนด้านข้างของ อ่ามุม มุมด้านข้างฝั่งขวามือของผู้วาดเนี่ย ก็จะเขียนแมวจรนอนกระบี่ แมวจรกระบี่นะคะ โดยเขียน ที่ด้านข้างของกระเป๋ายาวขึ้นไปนะคะ ยังไงไมค์ก็ฝาก เอฟ ซี และทุกๆท่านผู้ที่ติดตามรับชม อุดหนุนกระเป๋าผ้าเพ้นลายแมวจรนอนกระบี่ด้วยนะคะ เพื่อค่าอาหารน้องแมว ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ คอยช่วยเหลือ คอย อุปการะนะคะ คอยให้คำแนะนำต่างๆนะคะ ต้องขอบคุณมาก ไม่ว่าจะเป็นพี่หนิง คุณพี่เล็กจากอำเภอทุ่งสง พี่แพทพี่ปอนจากช่องไวท์ช็อกโกแคท คุณตาคุณยายจากช่องแมวชื่อพี่เมฆ แล้วก็รวมถึงพี่ๆน้องๆ ผู้ใหญ่ใจดีจากหลายๆช่องด้วยนะคะ เอฟ ซี จากทางกำแพงเพชรจันทบุรี จากจากกรุงเทพ จากกรุงเทพ จากหลายจังหวัดเลยนะคะ ที่ไม้ไม่ได้เอ่ยมา ยังไงต้องขอขอบพระคุณมาก ที่เมตตาน้องๆ แมวจรนอนกระบี่ ยี่สิบเอ็ด ชีวิตค่ะ ไว้เดี๋ยวเราค่อยมาเจอเจอกันใหม่เนาะ ดูแลสุขภาพจิตใจร่างกายให้แข็งแรงนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีค่ะ